ตอนนี้พี่จะถือถ้วยมาให้แล้วบอกว่า <laughs> บอกว่ากีอ่ากี กินนะคะกินกินจะออกจมูกเนี่ย เมื่อมีคำที่ออกจมูกนะเราจะบอกว่าพี่ตั้นกินน่ะเสียงต้องมาที่จมูกนะพี่จะไม่เข้าใจใช่ไหมเด็กๆเขาจะไม่ค่อยเข้าใจเราต้องเจาะประเด็นความชัดเจนลงไปอีกนะกินกินกิน เอามือเขาอ่ะมาแตะจมูกเราว่ากิน นะคะกิน กิน อ่ะน้องจะรู้ว่าอ๋อมีความมีสั่นๆตรงนี้มีสะเทือนตรงนี้นะคะแล้วคราวนี้เราก็ลองลองให้ลองเอามือเราไปแตะพี่ตั้นดูแล้วก็ไปแตะให้พี่ตั้นลองแตะตัวเองนะคะช้าๆขยายเวลาให้เวลากับสิ่งนี้มากขึ้นนะคะ
สำหรับบ้านไหนที่ลูกพูดช้านะคะ ครูแหม่มยังมีอีบุ๊กไว้ให้บริการค่ะ ในอีบุ๊กจะมีหัวข้อสำคัญตั้งแต่ทำไมลูกไม่สบตาทำไมลูกถึงเป่าลมไม่ได้นะคะ วิธีการแก้ไขวิธีการกระตุ้นที่จะให้ลูกพูดได้ ลูกจะสนใจเราและเล่นกับเรายังไง เราจะเข้าหาลูกยังไง ในอีบุ๊กเล่มนั้นมีคำตอบให้ค่ะ เมื่อเราเข้าใจวิธีการนะคะ การเล่นกับลูก การสอนลูกของเราจะง่ายขึ้น และลูกก็อยากทำตาม บ้านไหนดูผ่าน TikTok นะคะ ให้คลิกที่ลิงก์ด้านบนของโปรไฟล์ได้เลยค่ะ บ้านไหนที่ดูผ่าน YouTube คลิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ตรง description นะคะ จะมีลิงก์ไปที่ Facebook หรือ ไลน์ แอดได้เลย อย่าลืมทักมานะคะ สวัสดีค่ะ